เลขคู่ไหนครับที่ใช้แล้วเขาบอกว่าเครียดมากที่สุดนะครับอยากดูชมคลิปนี้ครับเอาสำหรับผมก่อนนะเลขที่ผมมองว่าใช้แล้วเครียดก็คือกลุ่มคนที่มีเลข สามเจ็ดเจ็ดสาม มี ศูนย์สามสามศูนย์ มีคู่เลข เจ็ดเจ็ด อย่างเงี้ยอยู่ในเบอร์หากมีซ้อนๆกันหลายคู่เลขมันมักจะเป็นเลขที่อย่างเช่น สามเจ็ดเจ็ดสาม เนี่ยเรียกปัญหาเข้าตัวพอเรียกเยอะๆก็ต้องแก้ไขปัญหาเยอะก็จะเหนื่อย สามศูนย์ศูนย์สาม นี่เป็นเลขคนเก่งอีกเลขหนึ่งแต่มันทำให้เราต้องทำอะไรแล้วค่อนข้างเต็มที่หรือเครียดหรือโฟกัสมากๆมากเกินไปเลยดีกว่าทำให้คนเหล่านี้มักมี high performance แต่มักจะเครียดเกินกว่าควรจะเครียดแล้วกันต่อมาเลข เจ็ดเจ็ด ครับเลขนี้ทำไมผมมองว่าใช้แล้วเครียดมันเป็นเลขของคนที่ย้ำคิดย้ำทำแล้วเก็บรายละเอียดแล้วเป็นเลขกลุ่มคนที่คิดอะไรรอบคอบบ่งบอกถึงอะไรอีกครับย้ำคิดย้ำทำรอบคอบมันคิดมากอีกเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่มี เจ็ดเจ็ด มีความสามารถรับผิดชอบงานใหญ่ได้เก็บรายละเอียดดีเป็นคนขยันอึดถึกทนอดทนจริงแต่มันกลายเป็นเก็บเข้าไปเรื่อยๆเก็บเข้าไปเรื่อยๆมันสะสมเพราะฉะนั้นหากใครมีเลขที่เป็นเลขเสียประมาณนี้ร้อยเรียงกันหลายๆคู่มีโอกาสที่เป็นคนที่เครียดมากบางคนมองว่าเป็นคนที่อาจจะระวังในเรื่องแบบไมเกรนโรคส่วนตัวสูงจนไปถึงปลีกวิเวกมันอาจจะลามไปถึงการเป็นซึมเศร้าได้ครับเพราะฉะนั้นคนที่มีเลขกลุ่มเหล่านี้ผมไม่แนะนำคนที่ใช้ได้บางคนเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมากๆมันบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นเขาเนาะแต่ถ้าเลือกได้อย่าใช้ดีกว่าเพราะใช้แล้วเครียดแล้วรับภาระเยอะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับดูเบอร์จะดูให้แม่นต้องใช้มนุษย์ครับลองทัก inbox มาขอนัดโทรสอบถามทำนายฟรีได้ครับ